พี่ใจเย็น
ไป
แม่งจริงด่าตัวเองเป็นแบบ
รอด มันเอาพี่ไม่ลง เอ็งเชื่อพี่ดิ โอ้ยเหี้ยเข้าไม่ได้ เอาป่าวว่าพี่รอด พี่เข้าไวกว่าพวกมัน
ซ้อมก่อน เวลาเจอ เจ เค ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ต้องซ้อม
อะไรอ่ะ
ขอโทษครับพี่ พี่เก่งเกินไปครับพี่ กลัว
โดดลงน้ำไปนะนี่เลย
เมื่อวานหน้าตาพี่เป็นยังไงวะ อันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ พี่จะไม่เอาเรื่องนี้ไปเล่าในประเทศ
คิดว่าพวกมันเป็นใครเฮียศูนย์รวมเด็กเฮีย
เฉยๆยังเฉยๆอยู่
เย็น
เฉยๆเบา
เฮียไอ้บ้านเด็กกำพร้าไอ้สัสมารยาทก็ไม่มี
นี่มันแรงไปไหมที่จะพูดแบบเนี้ย
กินน้ำเย็นๆสักแก้ว
พ่อแม่ไม่สั่ง
ไปโดดลงน้ำไปน่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไป
แม่งจริงด่าตัวเองเป็นแบบ
ๆไอ้เหี้ย
We used to be best buddies, and now we're not. I wish.
หนีไป
ไปพ่อมึงอะมันกู
มาร์ติน JAK ถูกปีศาจแจ็คกี้ให้ฆ่าแฟนตัวเองที่อยู่ ที ซี หลังจากมาร์ตินฆ่าเสร็จ มาร์ตินได้พูดไว้ว่า ถ้าไอหัวเขียวไม่ตาย กูจะไม่ยอม
ไอ้หัวเขียวต้องตายเหรอ
มาในมูตูนี่บ้า
บอกแล้วมึงโอ้ไอ้เหี้ยมาก
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะ ใครได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม
เด็ดว่ะเหี้ยเด็ดมาก
พี่พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่ เออไปไปด้วยครับพี่ เฮ้ยสี่แปดด้านหลังนั่นแหละพวกมันนะพี่
ไปไปไปรถกูไปรถกูไปรถกู ใช่น้องมึงมั่วอีกแล้วตัด
คล้ายๆครับพี่คล้ายๆพี่
ไอ้เหี้ยแจ็คก็เป็นโรคเหี้ยไม่ชอบรัดเข็มขัดนะ แล้วก็ชอบโชว์ฮาอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ รั่วจริง
ไอ้เหี้ยแก๊งขยะ ศูนย์รวมเด็กเหี้ย พ่อแม่
ไปโดดลงน้ำไปน่ะ
On my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, shit ain't nothing like me.
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปรีโมทเลยพี่เราอยู่ที่ Familiecity เราไม่ฟังเราแค่ต้องโดนกระทืบครับ จำไว้เพราะเขาอยู่จุดสูงสุดครับ เขาคือจักรพรรดิลำดับหนึ่งถ้ามึงไม่ฟังมึงก็แค่ต้องโดนกระทืบแค่นั้นเอง แป๊บนึงอาบน้ำเนี่ยอาบอาบน้ำให้พี่ดูหน่อยดิอาบน้ำให้พี่ดูหน่อย
ไว้เหยอีสัตว์บอลเหี้ยเปิม
ไอ้เหี้ยเขาด่าพ่อไอ้บอลกันขนาดนี้เหรอวะ ไอ้เหี้ยพ่อไอ้บอลก็มีหัวใจด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนทอนว่างั้นเถอะ
เทล่าใครอ่ะเทล่าใครอ่ะ
เทล่าพ่อมึงมามาจอดอยู่อย่างเงี้ย
เหี้ยอะไรไหมล่ะ
เรือน
อะไร
เหี้ยอะไร
แล้วทำไมด่าพ่อกัน บ่อยจังอะ
เวลาเจอ เจ เค ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ต้องซ้อมไว้ก่อน ขอโทษครับพี่ พี่เก่งเกินไปครับพี่ กลัว
โดดลงน้ำไปนะนี่ไป
ก็เหลือนี้ ถ้าความในใจถ้ามันด่าได้ผมด่าคืนได้ผมด่าไปแล้วไอ้เหี้ยแก๊งขยะ
คนอื่นเขาจีบสาวเขาอาจจะให้ดูนั่นดูนี่แบบว่าคุยกับพ่อแม่เขาไอ้เชี่ยที่ดูกับใช้สาวดูอ่ะไอ้สัตว์ มันมีสักกี่คนวะเนี่ย
พี่ตีพี่ตี้ครับ พี่ตี้อยากเข้าเมืองด้วยครับแบบง่ายๆ เข้าได้เลยครับน้อง Family Training ร้อยเดียว เข้าได้เลย ง่ายๆ ไม่ต้องสอบ เข้ามาเลย มาเล่นกันเถอะ เฮ้ยเหี้ยลืมเลยสัตว์ เปิดแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าโอ้ยก็นึกว่าเข้าไปทัน เฮ้ย ทุกคน มันมีอยู่อย่างหนึ่ง ไม่จำกัดอายุเลยอ่ะไม่ไม่ไม่จำกัดอายุครับ อ่ามีอยู่อย่างหนึ่งคือพี่อ่ะ อาหมวยอ่ะเขาอยู่ดีน้ำมูกไหล น้ำมูกไหลจามบ่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบเอ้ย โควิดปะเนี่ย อะไรก็ตรวจกันอะไรก็ก็หาไม่เจอแล้วตรวจเชื้อไปก็หาไม่เจอ แต่พี่ก็นอนอยู่กับหมวยนะก็ปกติ จนพี่มาเป็นเอง พี่ก็ว่าเฮ้ย มันชัดแล้วแหละ กังวลไงว่าจะเป็นโควิดรอบสองก็แบบไอ้เหี้ยชัดแล้วอาหมวยชอบไปเอาโควิดไปข้างนอกมาให้ติดให้วัวติดอะไรเงี้ยโอ้ก็บ่นแบบบ่นในใจตัวเอง บ่นใจตอนตัวตอนนี้น้ำมูกไหลหายใจไม่สะดวก ไอบ้างเล็กน้อย พอ พอโรคปัจจุบันน่ะมันมันมีโรคเยอะมากเลยใช่ไหมมันมีทั้งโควิดมีทั้งนู่นนี่นั่นเป็นอะไรใหญ่ๆอะไรทั้งนั้นไข้หวัดไวรัสตับอักเสบด้วยนั่นจนพี่ลืม ลืมไปว่าคนเราเนี่ยมันสามารถเป็นหวัดได้ เป็นหวัดอะ เราลืมคำว่าเป็นหวัดอะพี่ลืมอะ ว่ามันมีโรคนี้อยู่ด้วยอะ พี่ก็มานั่งทบทวนเองตอนนี้กูเป็นอะไรบ้างวะกูมีน้ำมูก น้ำมูกตลอดเลยเสมหะนิดหน่อย มีน้ำมูกหายใจไม่สะดวกแต่มันไม่มีอาการอื่นแล้วอะมันไม่ไอมันไม่เจ็บคอ เฮ้ยเราเป็นอะไรกันวะแล้วก็นึกไปถึงตอนเด็ก นึกไปถึงตอนเด็ก อาการนี้มันจำเป็นตอนหน้าหน้าหนาวหนาวเนี่ยตอนอากาศเปลี่ยนแปลงน่ะมักจะเป็นมันคืออาการอะไรวะ เด็กๆพี่เป็น อ๋อหวัดไอ้สัตว์ โอ้โหหวัด ลืมว่าตัวเองเป็นหวัด ไม่ใช่ภูมิแพ้ครับเป็นหวัดเฉยๆเลยอะเป็นแค่หวัดอะแต่พี่ก็งงว่าพี่เป็นหวัดได้ไงเพราะว่าพี่กินวิตามินซี วิตามินซีวันละเม็ดนะ พี่กินวิตามินซีตลอดนะ ไอ้เหี้ยเป็นหวัดเฉยๆอะ เป็นแค่หวัดอะแต่คือวิตกวิตกกังวลว่าตัวเองเป็นโควิดเงียบๆหรือเปล่า กูจะเป็นโควิดเงียบๆหรือว่าเป็นโรคอะไรเงียบๆหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย เครียดว่ะ หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้กูเป็นแบบนี้วะ เฮ้ยไม่ได้แล้ววะ จะไปหาหมอดีไหมวะลืมเป็นหวัดไอสัตว์เอ้ย เหี้ย เครียดกับตัวเองเซ็งกับตัวเอง ใช่ครับอากาศมันเปลี่ยนละ เอาไอ้สัตว์ เขาไม่ได้